ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืช เทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสม รวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้และก็พัฒนาพื้นที่ของตัวเองค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงดาหลาถือว่าเป็นพืชท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีความสวยงามคนในพื้นที่เนี่ยนิยมนำดอกดาหลามาทานกับข้าวยำค่ะเกษตรกรที่ปลูกดาหลาเพื่อจำหน่ายเนี่ยหลังจากที่ตัดดอกเสร็จแล้วก็จะตัดลำต้นทิ้งนะคะแต่ทราบไหมคะว่าลำต้นดาหลาเนี่ยมีความแข็งแล้วก็ย่อยสลายยากมากๆพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จึงมักจะนำไปเผาทำลายซึ่งก็จะสร้างมลพิษให้เกิดขึ้นในอากาศค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสจึงมีการศึกษาวิจัยนำลำต้นดาหลาที่เคยเป็นสิ่งของไร้ค่าทางการเกษตรมาสร้างรายได้เพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยการนำไปแปรรูปเป็นเส้นใยดาหลาเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาวันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมมารู้จักงานวิจัยชิ้นนี้กันนะคะไปดูว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้นะคะไปติดตามช่วงสินค้าเกษตรปลอดภัยกันก่อนค่ะ
ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย เพื่อส่งออกรายใหญ่ของโลก เราจึงต้องมีการพัฒนาการปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าเกษตร โดยเฉพาะผลไม้ให้มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ภายใต้ระบบการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้เกษตรกรทำการผลิตสินค้าเกษตรได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐาน และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
เงาะโรงเรียนนาสารเป็นรายได้หลักของเกษตรกรที่นี่เลย ของเราทำ จี เอ พี นี่คือทำในรูปของเกษตรดีที่เหมาะสม ต้นน้ำคือผลิต กลางน้ำคือมาบริหารจัดการ แล้วก็ปลายน้ำคือขาย เวลาส่งขายเนี่ยถ้าเรามีใบใบเบิกทางคือใบ จี เอ พี เนี่ยทำให้สินค้าเราสามารถรับรองคุณภาพการันตีได้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วเราส่งไปขายต่างต่างประเทศ เป็นอินเตอร์ เป็น go inter มากขึ้นตอนนี้ทางผอ.ซีเวียงได้ออก จี เอ พี กลุ่มให้เราแล้ว เกษตรกรรุ่นหลังเนี่ยจะเห็นความสำคัญของ จี เอ พี มาก ก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องว่า จี เอ พี คืออะไร แต่มาณตอนนี้เราเข้าสู่อาเซียนขั้นแรกเลยก็ต้องดูใบรับรองใบ จี เอ พี ก่อน โดยที่กรมวิชาการเกษตรออกให้ นั่นคือเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วเวลาส่งไปขายต่างประเทศเนี่ยต้องไม่มีสารเคมีตกค้าง ยิ่งถ้าส่งไปโซนยุโรปอเมริกานี่ยิ่งเขาเน้นหนักเลย
เงาะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่กรมวิชาการเกษตรได้กำหนดเป้าหมายให้เป็นพืชที่จะต้องเข้าสู่ระบบการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสม เนื่องจากที่ผ่านมาเงาะมีมูลค่าการส่งออกทั้งผลสดและผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่สูง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการส่งออกถึงกว่า ห้าร้อย ล้านบาท กรมวิชาการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันรณรงค์ให้เกษตรกร ผลิตพืชและอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย ได้มาตรฐาน โดยนำระบบการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสม หรือ จี เอ พี มาใช้เป็นแนวทางในกระบวนการผลิต ให้มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานที่กำหนด
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของอำเภอบ้านนาสารนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกเงาะโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีทุเรียนบ้าง เราเข้ามารับรอง จี พี ก่อนหน้านี้ก็คือรับรองแบบเดี่ยวนะคะ แล้วก็เขามีการรวมกลุ่มก็คือเป็นแปลงใหญ่นะคะ ก็คือบูรณาการทุกหน่วยงานที่เข้ามา แล้วก็ตรงพื้นที่มีความเหมาะสมไม่ว่าในเรื่องของดินของน้ำ แล้วก็การดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรนะคะ ก็ถ้าดูแล้วตาม แปด ข้อกำหนดของ จี เอ พี เขาก็ผ่านทั้งหมดนะคะ ทำไมถึงได้รับรองแบบกลุ่ม เพราะว่าในการรับรองแบบกลุ่มเนี่ยจะเกิดข้อดีมากมาย ก็คือเกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรในการที่จะใช้ปัจจัยการผลิตร่วมกันนะคะ ในการต่อรองราคา และสุดท้ายก็คือเขาจะขายได้ราคาดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันเนี้ยผลผลิตไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็รวมกลุ่มเขาจะส่งออกนะคะ ที่นี่คือส่งออกในประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย รายได้ต่อปีก็ถ้าถ้าเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือประมาณ หกสิบ ล้านที่ที่มีรายได้อยู่นะคะ ยังไม่รวมถึงที่เรารับรองเดี่ยวที่ไม่ได้อยู่ในแปลงใหญ่นะคะ อันนี้คือได้รายได้ดีมาก
จากการนำระบบการผลิตทางการเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสมหรือ จี เอ พี ไปปฏิบัติใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ทำให้กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมสามารถลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตที่ได้มีความปลอดภัยและคุณภาพดีได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการพัฒนาการผลิตภาคการเกษตรที่กรมวิชาการเกษตรมุ่งหวังให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป